สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ ท่านสามารถที่จะรับชมสดได้ด้วยการกดติดตามช่องนี้เอาไว้ เมื่อมีข้อมูลใหม่ๆมีไลฟ์สดใหม่ๆก็จะมีสัญญาณไปเตือนที่อุปกรณ์ในการรับชมของท่านนะครับ ซึ่งในช่องนี้เนี่ยพี่วุฒิและเพื่อนก็จะนำเอาสาระความรู้ ต่างๆที่เป็นประโยชน์ในการนำไปปรับใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการของท่าน รวมไปถึงการนำเอาความรู้ที่ได้เนี่ยไป พัฒนา ต่อยอดความคิด นำไปใช้ให้เกิดทักษะนำไปใช้ให้เกิดประสบการณ์ อย่างเช่นในวันนี้ ที่ พี่วุฒินำเอาเรื่องของ แนวทางในการขับเคลื่อนในเรื่องของธนาคารขยะ มาบอกกล่าวมาเล่าให้ท่านฟังว่า ท่านควรที่จะดำเนินการอย่างไรในส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้อง เริ่มต้นแบบนี้ครับว่าไอ้คำว่าธนาคารขยะเนี่ยมันคืออะไร หลายท่าน ได้ยิน หลายท่าน อาจจะเคยปฏิบัติหลายท่านอาจจะ ยังมีข้อสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ย ในเรื่องของธนาคารขยะเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ในรายนี้พี่วุฒิและเพื่อนมีคำตอบให้ครับ คำว่าธนาคารขยะเนี่ย ก็คือ รูปแบบในการดำเนินงานเพื่อส่งเสริมให้ภาคประชาชน มีการคัดแยก ขยะรีไซเคิล โดยใช้ หลักใน การขับเคลื่อนเนี่ย ของธนาคาร มาประยุกต์ใช้ เพื่อให้สมาชิกนำเอาขยะรีไซเคิลเนี่ย มาขาย ที่ธนาคาร โดยก็มีคณะกรรมการธนาคารชุมชนหรือหมู่บ้านหรือคณะทำงานธนาคารชุมชน เรียกว่าเป็นคณะกรรมการธนาคารขยะชุมชนหมู่บ้าน แล้วก็คณะทำงานธนาคารขยะชุมชนหมู่บ้าน ที่ได้รับการคัดเลือกมาดำเนินการคัดแยกแล้วก็ชั่งน้ำหนัก คำนวณเป็นมูลค่าแล้วก็บันทึกข้อมูลการขายลงในสมุดคู่ฝาก โดยใช้ราคาที่คณะทำงานธนาคารขยะชุมชนหมู่บ้าน ได้ประสานกับผู้ประกอบการในการรับซื้อธนาคาร ขยะรีไซเคิล เป็นเกณฑ์ในการกำหนดราคา รายได้ที่เกิดจากการดำเนินการของธนาคารขยะชุมชนหมู่บ้านเนี่ยก็จะนำไปใช้เป็นทุนในหมุนเวียน ในการดำเนินการแล้วก็ใช้ ในการส่งเสริมกิจกรรมแล้วก็สวัสดิการของ สมาชิกธนาคารขยะต่อไป อันนี้คือคำนิยามหรือความหมายของคำว่า ธนาคารขยะคืออะไร สรุปแล้วนะครับคำว่าธนาคารขยะเนี่ยก็คือเป็นรูปแบบในการส่งเสริมให้ ภาคประชาชนเนี่ยได้ คัดแยกขยะรีไซเคิล ขยะรีไซเคิลคือขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ก็ประยุกต์เอาเรื่องของธนาคารเนี่ยมาประยุกต์ใช้ เพื่อให้สมาชิกนำเอาขยะรีไซเคิลมาขาย ที่ธนาคารขยะแล้วก็มีรูปแบบของคณะกรรมการคณะทำงานขยะชุมชนขึ้นมา แล้วก็เอาเงินที่ได้เนี่ยไป เกิดเป็นทุนหมุนเวียนหรือเอาก่อเกิดสวัสดิการให้กับ สมาชิกของธนาคารขยะ ในคำถามที่2ครับเรื่องของการขับเคลื่อนธนาคารขยะเนี่ยถ้าถามว่า ธนาคารขยะเนี่ยจำเป็นต้องจัดสวัสดิการให้แก่สมาชิกได้อย่างเดียวหรือไม่ มาดูคำอธิบายกันนะครับ การดำเนินงานของธนาคารขยะเนี่ยมีหลักการสำคัญ หนึ่งก็คือมีการรวมกลุ่ม 2มีคณะกรรมการ 3มีสมาชิก 4ก็ต้องมี ข้อบังคับ มีระเบียบมีกติกากลุ่ม 5มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสามารถที่จะจัดการผลประโยชน์ที่ได้จากการดำเนินการของธนาคารขยะเนี่ย ให้อยู่ในรูปแบบที่เหมาะสมตามความต้องการของสมาชิก ฉะนั้นการ จัดการผลประโยชน์ที่เกิดจากการดำเนินการของธนาคารขยะ ซึ่งในแนวทางบอกว่า ให้อยู่ในรูปแบบที่เหมาะสมตามความต้องการของสมาชิก และสมาชิกจะต้องการอะไร เราก็มีตัวอย่างให้เช่น สมาชิกต้องการดำเนินงานธนาคารขยะแบบออมทรัพย์ ก็ต้องดำเนินการแบบออมทรัพย์ ให้กับสมาชิกครับ หรือสมาชิกต้องการดำเนินการขยะแบบเงินสด ก็ ดำเนินการตามความต้องการให้กับสมาชิกแบบเงินสดครับ หรือต้องการแบบแลกของเช่น เอาขยะรีไซเคิลเนี่ยไปแลกไข่ไปแลกน้ำดื่ม หรือไปแลกเป็นสิ่งของเป็นน้ำมันพืชน้ำมันที่ใช้ในการปรุงอาหารแบบนี้ ก็อยู่ที่ คณะทำงานว่าท่านจะขับเคลื่อนอย่างไรท่านตีมูลค่าสิ่งของเราได้อย่างไร แล้วก็ให้หน่วยงาน สนับสนุน ก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้ สนับสนุนให้ธนาคารขยะเนี่ยมีการจัดทำบันทึก รายรับรายจ่าย ในระบบทะเบียนเพื่อเป็นฐานข้อมูลในการดำเนินการของธนาคารขยะในพื้นที่ นี่ก็คือการ ขับเคลื่อนธนาคารขยะว่าจำเป็นจะต้องจัดสวัสดิการให้แก่สมาชิกอย่างเดียวหรือไม่ ก็คือก็เอาตามความต้องการของสมาชิก ตามแนวทางที่ดำเนินการ เป็นออมทรัพย์เป็นเงินสดเป็นแลกของได้ครับ คำถามที่3ครับ กรณีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ดำเนินการธนาคารขยะอยู่แล้วแต่ไม่สอดคล้องกับ การดำเนินงานที่กระทรวงมหาดไทยกำหนด จำเป็นต้องเปลี่ยนรูปแบบให้สอดคล้องกันหรือไม่ คำตอบครับ แนวทางในการ ดำเนินการธนาคารขยะเนี่ย ที่กระทรวงมหาดไทยแจ้งเนี่ยเป็นแนวทางที่เป็นตัวอย่างในการลงพื้นที่ที่ได้เกิดจากการถอดบทเรียนจากธนาคารขยะ ที่มีผลของการดำเนินการที่เป็นเลิศหรือว่า best practice หากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมี ธนาคารขยะที่มีการดำเนินการอยู่แล้วในพื้นที่ และหากต้องการเปลี่ยนให้สอดคล้องกับแนวทางของกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ก็ จัดประชุมรับฟังความคิดเห็นของสมาชิก ของประชาชนในพื้นที่ก่อนดำเนินการแก้ไขระเบียบหรือข้อบังคับของธนาคารขยะ ให้สอดคล้องกับแนวทางที่กระทรวงมหาดไทยกำหนด ในคำถามที่4ถ้าถามว่าการจัดทำโครงสร้างของคณะกรรมการธนาคารขยะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็โครงสร้างของคณะกรรมการ ธนาคารขยะหมู่บ้านชุมชนเนี่ย สามารถที่จะรวมกันอยู่ในคำสั่งหรือประกาศเดียวกันได้หรือไม่ คำตอบในข้อนี้นะครับ แนวทางในการจัดทำประกาศคำสั่งของคณะกรรมการบริหารธนาคารขยะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และก็โครงสร้างของคณะกรรมการธนาคารขยะหมู่บ้านชุมชนในคู่มือ เป็นเพียงตัวอย่างครับ ให้เห็นแยกอย่างชัดเจนว่าโครงสร้างเนี่ยควรที่จะประกอบไปด้วยตัวแทนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และก็ตัวแทนจากหมู่บ้านชุมชนที่ ร่วมดำเนินการธนาคารขยะแบบมีส่วนร่วม แต่หากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประสงค์ที่จะมีการคำสั่งภาพรวมเพียงแค่คำสั่งเดียวเนี่ยก็สามารถที่จะดำเนินการได้นะครับแล้วก็ให้แยก องค์กรปกครองแยกองค์ประกอบให้ชัดเจนว่าจะต้องมีคณะทำงานฝ่ายต่างๆซึ่งมาจากการคัดเลือกจากประชาชนเข้ามีส่วนร่วม ในการดำเนินงาน ในประการที่5ครับ ในกรณีที่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ต้องการ หรือว่าเป็นการต้องการที่จะสนับสนุน คณะกรรมการธนาคารขยะหมู่บ้านหรือชุมชน ในพื้นที่ สามารถทำวิธีไหนได้บ้างและมีหลักเกณฑ์อย่างไร พี่รุธอธิบายแบบนี้ครับ 1. สนับสนุนงบประมาณในการดำเนินการฝึกอบรม สร้างความรู้ความเข้าใจในการคัดแยกขยะในชุมชนหรือหมู่บ้าน ให้แก่ คณะกรรมการชุมชน คณะกรรมการหมู่บ้าน ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยเงินอุดหนุน ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2539 59 นะครับ พ.ศ. 2559 แล้วก็ที่แก้ไขเพิ่มเติม ประการที่2ครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องการที่จะสนับสนุนสามารถทำได้ครับโดยการพิจารณาสนับสนุนดำเนินการ ของอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก ให้ร่วมดำเนินการธนาคารขยะชุมชนหมู่บ้าน ประการที่3ครับ พิจารณาสนับสนุนคณะกรรมการธนาคารขยะ ชุมชนหรือหมู่บ้าน ที่ได้จัดตั้งตามหนังสือสั่งการของกระทรวงมหาดไทย สามารถรับเงินอุดหนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยเงินอุดหนุนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2559 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ทั้งนี้เนี่ยต้องมีคุณสมบัติตามระเบียบนะ ไม่ได้ยึดตาม หนังสือฉบับนี้นะต้องเป็นไปตามระเบียบนะ ประการต่อมาครับ สนับสนุน เงินทุนในการดำเนินการของธนาคารขยะชุมชน หมู่บ้าน โดยขอรับสนับสนุนจากหน่วยงานภาคีเครือข่ายกองทุน ต่างๆในพื้นที่เช่น กองทุนสวัสดิการชุมชนได้ออมวันละบาทนะครับ ประการต่อมา กรณีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สนับสนุนให้คณะกรรมการธนาคารขยะชุมชนหมู่บ้าน ได้ดำเนินการธนาคารขยะแล้วเนี่ยและมีรายได้จากธนาคารขยะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องจัดทำรายได้หรือไม่อย่างไร แนวทางในการดำเนินการในเรื่องนี้นะครับ รายได้ที่เกิดจากการจำหน่ายขยะรีไซเคิลที่สมาชิกนำมาฝาก ร่วมกับธนาคารขยะชุมชนในหมู่บ้านเนี่ย หรือสมาชิกรับเป็นเงินสด หรือฝากเป็นเงินออมไว้กับธนาคารขยะเนี่ยซึ่งคณะทำงาน ธนาคารขยะจะดำเนินการนำฝากเป็นเงินออมไว้ ในสมุดบัญชีธนาคารขยะรายสมาชิก โดยดำเนินการ ของ โดยการดำเนินงานของธนาคารของคณะกรรมการธนาคารขยะชุมชนหมู่บ้าน เมื่อมียอดฝากตามกำหนด สมาชิกจะได้รับสิทธิสวัสดิการ และก็ผลประโยชน์อื่น ๆ โดย เงินฝากของสมาชิกส่วนนี้เนี่ยจะถูกนำไปจัดสรรสวัสดิการตามเงื่อนไข ของข้อกำหนดหรือข้อตกลงที่กำหนดเอาไว้ในระเบียบของธนาคารขยะ เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่สมาชิก แก่ประชาชนแก่สังคม ประการที่ 7 ครับ หากตำบลใดที่มี ผู้ประกอบการในการซื้อ ขยะ รีไซเคิล ในพื้นที่หลายรายเนี่ย ถ้าถามว่าธนาคารขยะควรขายให้รายไหน เพื่อไม่ให้ กระทบอาชีพของผู้ประกอบการในพื้นที่ แนวทางครับ ก็ใช้วิธีการในการติดต่อประสานกับผู้ประกอบการในการรับซื้อขยะรีไซเคิล ในเรื่องที่เกี่ยวกับธนาคารขยะรีไซเคิลประเภทต่างๆ แล้วก็ให้คณะกรรมการธนาคารขยะหมู่บ้านชุมชนจัดทำตารางเปรียบเทียบราคาขยะรีไซเคิล ในแต่ละประเภท แล้วก็ต่อรองราคาซื้อขาย แล้วก็คัดเลือกผู้ประกอบการที่ให้ราคารับซื้อที่เหมาะสมที่สุด โดยมีการดำเนินการอย่างโปร่งใสตรวจสอบได้ แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ พร้อมทั้งประสานเพื่อกำหนดวันเวลาในการรับซื้อได้ครับ ก็ใช้วิธีการ ประสานติดต่อสื่อสารพูดคุยกัน นี่คือแนวทางในการขับเคลื่อนธนาคารขยะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ถ้าได้มีคำถามมีข้อสงสัย หรือท่านอยากจะแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับการขับเคลื่อนธนาคารขยะ ท่านสามารถที่จะไปเจอเพื่อนๆ ที่ ร่วมดำเนินกิจกรรมในเรื่องของการขับเคลื่อนธนาคารขยะได้ด้วยการสแกน QR Code กดเพิ่มเข้าไปในกลุ่มรายนี้นะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มที่ใช้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องของธนาคารขยะเป็นการเฉพาะ รับได้ที่ 500 คนนะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้และกดกระดิ่ง ท่านจะไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆสาระดีๆที่เป็นประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการของท่าน และความรู้ที่ท่านสามารถนำไปใช้ให้เกิดทักษะให้เกิดประสบการณ์นำไปสู่การตัดสินใจในการเลือกคำตอบในห้องสอบ ในการเตรียมตัวสอบในรอบนี้ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ